คำขวัญวันแม่คืออะไร รู้ไหมคำขวัญวันแม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวพวกเราลองพูดตามนะ คำขวัญวันแม่นะ คือใยรักถักร้อยด้วยชีวิต คือใยรักถักร้อยด้วยชีวิต
ร้อย
สร้างอีกหนึ่งชีวิตจนเติบใหญ่
สร้างชีวิต
ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ
เป็นสายคุณธรรมสู่หัวใจ
ลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่แผ่นดิน
ลูกทดแทนคุณแม่ให้
อ่า อ่าอันนี้คือคำขวัญวันแม่นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำได้ไหม เอาอีกครั้งหนึ่ง คือใยรักถักร้อยด้วยชีวิต
คือใยรักถักร้อยด้วยชีวิต
สร้างอีกหนึ่งชีวิตจนเติบใหญ่
สร้างชีวิตจนเติบใหญ่
ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ
ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ
ลูกทดแทนคุณแม่ให้ สู่แผ่นดิน
ลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่
อ่า